โยโยโยสวัสดีอีกทีนะครับ น้องๆทุกคนอยู่กันในเกม Bleach เช่นเคย วันนี้เมื่อกี้นี่เองเพิ่งจะผ่าน 620 เดี๋ยวเราจะมาดู ย้อนหลังกัน แล้วก็จะบอกแต่ละอย่างเลยว่ามันจะทำยังไงถึงจะผ่าน อันนี้เป็น trick ของใครแล้วแต่แต่ละคนนะจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราแต่ละคนจะทำตัวไม่เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันก่อนว่า 620 เป็นยังไง ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราไม่มีโซชี้นำไม่มีโซเทศกาลของ ฮาริเบลที่มันแบบว่าช่วยให้ถึกขึ้นอ่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงท้ายคลิปว่าโซจะเป็นอะไร อันเนี้ยเราใส่ป้าเป็นกันจู เพื่อให้ป้าตายใน skill แรกของปู พอป้าตาย skill แรกปุ๊บอะ skill ต่อไปอีก5 skill อะเราจะโดนเบาลงละ อันนี้เราใส่ ที่เราใส่ชินจิมาด้วย เพื่อว่าให้ชินจิ จะช่วยให้แถวหลังของเราอะ ถึกขึ้นประมาณ 11-12% ไม่แน่ใจประมาณนี้ ยิ่งอัพ skill 4เยอะก็จะยิ่งถึกขึ้นแถวหลังนะเฉพาะแถวหลัง 3 ตัวนะ แล้วก็เราจะใช้เป็นนอยโทล่า นอยโทล่าเป็นตัวรับ damage ได้2 turn มันอมตะ1 turn อ่ะ ก็น่าจะประมาณ1 turn แหละ อันนี้แล้วเราก็ใส่เบียคุยะมาเบียคุยะจะช่วยเพิ่มอัตรา damage ทั้งทีม 8% แล้วก็ลดพลังโจมตีศัตรูเพศชายฝั่งตรงข้ามอีกประมาณพันนิดๆถ้าจำไม่ผิด แล้วเราก็ใส่เป็นโซ ซันเงสึตรงสายมาด้วย แล้วอุนคิโอล่าอันนี้เราใส่เป็นโซ น่าจะใส่เป็นโซแมวนะถ้าจำไม่ผิด ใส่เป็นแมว อ๋ออันนี้มันเร่ง turn 2แล้วนี่หว่า แล้วเมื่อกี้มันเหลือรอด2ตัวใช่ปะมันเหลือรอด2ตัว ก็คือรอดอุ่นกับเนลเราก็ใช้เนลเปิด ulti ไปก่อน ใช้เนลเปิด ulti เราก็ใช้อุ่น ulti ตาม อุ่นมันก็เลย ulti แรงขึ้น แล้ว ulti turn ที่2เนี่ยมันไม่ตายใช่ปะ เนี่ยมันก็เลยได้เกาะมาเพียบได้เกาะมาเยอะมาก พอได้เกาะมาเยอะมากมันก็สามารถรับ damage ได้เยอะพอสมควร เห็นปะ นี่ ulti คือ turn ครั้งที่3ของอุ่น มันก็คือทำให้มันตีแบบแรงมากเพราะมันดูดเกาะมาเยอะดูดพลังโจมตีมาเยอะมาก ก็จะเป็นประมาณนี้ damage ที่เราเมื่อกี้ทำไปก็คือเป็นอุนคนเดียวเลย เนลทำไปแค่598 5,000,098เดี๋ยวเราไปดูโซกันที่เราใส่แต่ละตัว ที่เราใช้ก็จะเป็นเนลใช่ไหม เราใส่โซนี้ โซจิตใจเพื่อ จะให้มันบล็อกนิดนึงอะ แต่มันเมื่อกี้ที่เราตีไปมันก็ไม่บล็อกเลยก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันได้เกาะอยู่ ได้ def ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ได้อัตราลด damage มาประมาณ 20% แล้วเราใส่โซนี้ไปอ่ะจริงๆมันไม่มีผลเลยตัวเนี้ยเราแค่ใส่โซที่เป็นเลือดเฉยๆใครมี โซเนลคริสต์มาสหรือโซของเนมุ ที่แบบกรอบส้มเต็มแล้วก็น่าใช้ได้ อันนี้เมื่อกี้มันไม่เด้งเลย เพราะว่ามันเด้งทีที่ 3 ไปอะเลือกไปที่นอโทล่ามันก็คือไม่เด้งเลยอะเพราะนอโทล่ามันเป็นอมตะไงมันก็เลยใช้ไม่ได้ เราใส่ให้มันเลื่อนเยอะเฉยๆอะ ใครมีอย่างอื่นก็ใส่ได้นะ แนะนำอีกอันนี้อีกอันหนึ่งโซของ อะไรอะ ไอตัวผู้หญิงที่ยิงปืนอะ อูรุรุ ยิง ulti เสร็จแล้วเราจะได้เกราะขึ้นมา ถ้าใครไม่มีอะไรก็ใส่อันนี้ก็ได้อีกอันหนึ่ง แล้วก็เราใช้เป็นอุนอีกอันหนึ่ง อันนี้อุนจะใช้เป็นอาชูล่ากับไอเซน เพราะว่าอุนเราสามารถยืนรับ damage ได้ 6 skill อะน่าจะไม่ตายอยู่ ก็เลยเอามาใส่อาชูล่า แต่ถ้าใครแบบว่ารับไม่ได้ก็ใส่เป็นแมวก็ได้ แต่ว่าพลังโจมตีก็จะน้อยลงไปหน่อยนิดนึง แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นเบียคุยะ เบียคุยะเราใส่ข้างบนนะไม่มีอะไรเลย โซเปื้อนเลือดก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะตายอยู่แล้ว เราใส่โซนี้มาเพิ่ม damage เฉยๆ เพิ่ม damage ให้ทีม แล้วก็ที่อย่างที่บอกก็คือ skill มันสามารถ ช่วยให้ พลังโจมตีอัตรา damage เพิ่มขึ้น 8%แล้วก็ลด Attack ของฝั่งตรงข้าม 1,365 ช่วยได้เยอะ แล้วก็เป็นชินจิ ชินจิ skill นี้ ลด damage อัตราลด damage แถวหลัง 13%ช่วยเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ที่เราใส่จะเป็นโซ อ้าว โซล่างชินจิไม่ได้ใส่เหรอ ลืมใส่เหรอ เออ ไม่เป็นไรเอาแค่ skill passive พอ4 skill ที่ 4 ช่วยลด damage แถวหลังได้ แล้วก็ที่เราใส่อีกจะเป็นป้า ป้าแล้วก็ใส่กันจูมา อัพ skill ที่ 4 เยอะๆ จะได้ช่วยให้ลด damage ได้ แล้วก็ใส่กันจูให้มันตายเร็วๆ นะ น่าจะมีแค่นี้ อ่ะ นี่นอยอีกตัวหนึ่งนอยอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้นอยเราใส่อันนี้ไปด้วย อิจิโกะเพิ่ม damage ทั้งทีมตอน fury ก็ช่วยได้นะ ตรงสาย ส่วนข้างบนก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร เพราะมันต้องเอามารับ damage ให้มันตายอยู่แล้ว มันถึกแค่ไหนก็ไม่ไหว ก็มีประมาณนี้ ช่วยได้โหพอเราจะผ่านวันนี้ก็ น่าจะคำนวณไปแล้ว ตัดสินใจไปเมื่อกี้นี้ว่ายัดเศษแดงอัด 6 ดาวไปเลย อัด 6 ดาวแล้วอัพ skill นี้เพิ่มมาได้อัตราลด damage 11.2% แต่มันก็ทำ damage ได้แค่ turn เดียว เพราะอีก turn หนึ่งก็รับไม่ไหวอยู่ดี ก็เอามาช่วยช่วยอุนได้นิดหน่อย เพิ่ม damage ให้อุนไปอีก ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยถ้าเนี่ยที่เนี่ย ulti ไปอ่ะ เพิ่ม damage ให้อุนไปอีกประมาณ 18.9%ทำให้อุนตีแรงเข้าไปอีก ก็มีประมาณนี้สำหรับการลงหอ 620 ที่เพิ่งจะผ่านวันนี้ หวดกับมันมา หลายรอบอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราไม่มีโซผู้ชี้นำไง โซผู้ชี้นำเป็นอะไรที่แบบว่า work มาก โซ โซชี้นำอ่ะอันไหนกันนะ ไม่มีใครใส่เลย โซชี้นำเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูแล้วกันโซชี้นำถ้าใครมีโซอันนี้ก็จะน่าจะผ่านได้ง่ายๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วนะครับ มาให้ดูว่า 620 ผ่านยังไง ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย